พบสามพ่อแม่ลูกต้องใช้ชีวิตกินนอนที่ศาลาริมทางหน้าร้านซักอบผ้านานกว่า สาม เดือนค่ะ เพื่อที่จะส่งลูกเรียนปวชหนึ่งเทคนิคระยอง ด้านผู้อำนวยการเทคนิคระยอง ยื่นมือช่วยรับพ่อแม่ที่ตกงานเข้าทำงาน พร้อมทั้งหาทุนการศึกษาให้กับเด็กค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากผู้จัดการร้านซักอบผ้าแห้งแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำระยอง อำเภอเมืองระยองค่ะ ว่าพบสามแม่ลูกมานอนพักอยู่หน้าร้านทุกคืน ทางร้านตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดทางร้าน เห็นตัวลูกสาวจะแต่งตัวนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคระยอง เดินออกจากร้านตอนตีห้าเพื่อไปเรียนทุกวัน จึงได้มาแจ้งครูวิทยาลัยเทคนิคระยองให้รับทราบ ครูตรวจสอบนักศึกษาดังกล่าว ทราบชื่อคือนางสาวไอลดาอายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่สาขาการตลาดปวชหนึ่งมารดาชื่อนางสำลีอายุ ห้าสิบสี่ ปี บิดาชื่อนางนายบุญโฮมอายุ ห้าสิบสาม ปี สอบถามทราบว่านางสำลีได้พาลูกสาวมาจากจังหวัดสมุทรปราการ พาลูกมาสมัครเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคระยอง หลังมีเพื่อนรุ่นพี่แนะนำให้มาเรียนที่นี่ โดยมาเช่าห้องพักในซอยสำริดตำบลปากน้ำระยอง อำเภอเมืองระยอง ก่อนที่ผู้เป็นบิดาจะลาออกจากงานที่เป็นรปภ.ที่จังหวัดสมุทรปราการมาอยู่ด้วย และหวังจะหางานทำแต่ก็ไม่มีงาน จนไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเช่า จึงถูกไล่ออก กระทั่งได้พากันสามแม่ลูก ไปพักอาศัยอยู่ศาลาริมทางหน้าวัดปากน้ำนานกว่า สาม เดือน โดยจะไปขอข้าววัดกินประทังชีวิต และใช้ห้องน้ำวัดอาบน้ำ โดยลูกสาวจะเดินทางมาเรียนทุกวันระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ต่อมาพาลูกมานอนพักอยู่ร้านซักอบผ้านานหลายวัน ซึ่งอยู่ห่างจากที่เรียนของลูกสาวประมาณร้อยเมตร ซึ่งทางร้านซักอบผ้าจะสังเกตเห็นลูกสาวตื่นตีห้าใส่ชุดนักศึกษา แต่งตัวมาเรียนทุกวัน จึงได้มาแจ้งให้ครูทราบต่อมานายกิติพงศ์อุตมะเวทิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยอง เจ้าหน้าที่จากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครระยอง ได้ลงไปดูสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวสามพ่อแม่ลูกดังกล่าว พร้อมมอบข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้จำนวนหนึ่งค่ะนายกิติพงศ์อุตมะเวทิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยองเปิดเผยว่า เบื้องต้นแนวทางการให้การช่วยเหลือ จะรับพ่อของเด็กเข้าไปเป็นรปภ.และรับแม่เข้าทำงานเป็นแม่บ้านของวิทยาลัย พร้อมกับจะจัดหาบ้านพักภายในให้ เพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายเช่าบ้านพัก นอกจากนี้ยังจะจัดกิจกรรมหาทุนการศึกษา ให้กับลูกสาวที่เรียนอยู่ระดับปวชหนึ่ง พร้อมกับจะหาอาชีพเสริมให้ทำระหว่างเรียน ตามความประสงค์ที่ตั้งใจจะเรียนให้จบระดับปวช และนโยบายของวิทยาลัยมีอาชีพทำและรายได้ระหว่างเรียนต่อไปค่ะ
ขอบคุณทางร้านซักรีด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะที่อยู่หน้าเซเว่นซอยสำริดนะครับ แจ้งมายังคุณครูนิรมนหัวหน้างานแนะแนวนะครับ ว่าเห็นเด็กเทคนิคระยองนะครับ มานอนพักค้างแรมอยู่ที่ที่ร้านนะครับ ดังนั้นก็เลยให้คุณครูนิรมนเนี่ยซึ่งเป็นครูแนะแนวอยู่แล้ว ก็ได้ประสานติดต่อคุณครูที่ปรึกษานะครับ ซึ่งเรียนสาขาวิชาการตลาด แล้วก็หัวหน้าแผนกการตลาดก็ไปประสานนะครับ จนรู้ที่ไปที่มาแล้วก็มาช่วยเหลือเด็กในวันนี้นะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็คือเรื่องของการ ผ่อนผันค่าเล่าเรียนนะครับ แล้วก็ค่าชุดก็ ทางงานการค้าของวิทยาลัยเทคนิคระยองเราก็มอบให้ นะครับ มอบให้กับนักนักเรียนเลย ตอนนี้ทางคุณครูที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ทางงานปกครองเนี่ยก็มาหาห้องเช่าให้นะครับ ก็เดือนละ สองพัน บาทนะครับ อยู่ใกล้ๆวิทยาลัยนะครับ เป็นการอยู่เบื้องต้นไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ทางวิทยาลัยเนี่ยขาดเรื่องของรปภ.อยู่แล้วนะครับ เราก็จะรับของคุณพ่อเนี่ยเข้าไปทำงานที่วิทยาลัยพร้อมกับจัดหาบ้านพักให้นะครับ
ด้านนางสาวธิดารัตน์บุญชูนักสังคมสงเคราะห์ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดระยองเปิดเผยว่าเบื้องต้นจะดูในเรื่องของสิทธิ์ของผู้พิการก่อนเนื่องจากตัวลูกมีบัตรคนพิการโดยได้มีการประสานการรักษาเบื้องต้นแล้วเหลือแค่พบแพทย์เพื่อนัดหมายเข้าพบและเรื่องการตรวจสุขภาพของแม่ที่มีโรคประจำตัวซึ่งไม่ได้รับการรักษาต่อเนื่องค่ะ
ก็ ถ้าของทางพมก็จะดูในเรื่องสวัสดิการสิทธิสวัสดิการของผู้พิการก่อนค่ะน้องเป็นผู้พิการก็เรื่องของการประสานส่งรักษาอันนี้ได้ประสานเบื้องต้นแล้วเหลือแค่พาน้องไปพบแพทย์ในครั้งแรกเพื่อทำนัดนะคะครั้งต่อไปแล้วก็อาจจะต้องตรวจสุขภาพแม่ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็มีโรคประจำตัวค่ะแต่ว่าไม่ได้รักษาต่อเนื่อง
ตรวจสิตรวจสิ่งรักษาก็ต้องไปที่จังหวัดที่เขาอยู่
เอ่อของน้องเนี่ยด้วยว่าทราบข้อเท็จจริงคือขาดการรักษาต่อเนื่องเกินหนึ่งปี อาจจะต้องเริ่มใหม่หมดที่นี่ไม่ต้องไปเริ่มที่สมุทรปราการแล้ว